วันพ่อของประเทศออสเตรเลียถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนรถของออยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะไปดูรถอะไรเนาะอาร์ต I don't know what happened. Hello.
Birthday. Daddy. Daddy.
Oh no, it's Happy Daddy.
วากิว
ไม่เอา
ไปกับ pumpkin puree
Hello, welcome to Olivia Sydney Channel นะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถ
Dad.
กับทาดา คุณสานะคะ คุณอาร์ต I don't know what happened. Have you say hi?
Hi. Hi.
Hello. โอเค อันนี้อาวินนะคะ แล้วก็อันนี้อาเล่ตอนนี้เราอยู่บนรถกำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน ตรงกับวันพ่อของประเทศออสเตรเลียปีนี้นะคะ จะบอกว่าวันพ่อของออสเตรเลียเนี่ยไม่เหมือนประเทศอื่นๆ จะต่าง เขาอะไรเป็นที่ตั้งแล้วก็ไม่ได้fix วันเหมือนกับประเทศไทยที่แบบจะเป็นวันนี้วันนี้ของทุกเดือน แต่เขากำหนดโดยการที่จะเป็นวันแรกของวันอาทิตย์ในเดือนกันยายนค่ะ ปีนี้ตรงกับวันที่ 4 กันยาออยจองร้านอาหารร้านโปรดของ Daddy นะคะ คุณสาเอาไว้ก็ <laughs> เซอร์ไพรส์นะคะ ไม่มีใครรู้เพิ่งบอกก่อนออกมาเมื่อสักครู่นี้เอง Father's Day อาวินให้อะไร Daddy ครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
อ๋อ Alec, what do you say? Happy Daddy.
Happy Daddy. Happy birthday.
No, not a birthday, Alvin.
Birthday. Daddy. Daddy.
Oh no, it's Happy Daddy. Father's Day a bit too hot. อเล็กยังไม่พูดเยอะขนาดนั้น
Happy birthday
Oh no,
to you. I know how to spell father.
to you. How to spell father?
Father.
โอ้ตบมือให้อาวินหน่อยค่ะ
Yeah.
ไม่มีรถติดเลย
Daddy.
จะบอกว่าไม่มีรถติดเลยในออสเตรเลีย ก่อนที่จะถึง
Daddy.
ว่าไงครับ
ร้านอาหารนะคะ
Captain America is
ขออนุญาตแวะ
America ใช่เปล่า
เต็นท์รถ เขาเรียกว่าอะไรวะภาษาไทย ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ก็เต็นท์รถไง ก็ถูกแล้วเต็นท์รถ
เต็นท์รถก่อน ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนรถของออยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะไปดูรถอะไรเนาะ เขาบอกว่ารถคันนี้มีที่นวดตรงหลังด้วย สุดยอด แต่จะได้ซื้อหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะจ๊ะ
Daddy?
No, Daddy, hello. นั่งรอ Daddy ไปขับรถนะคะ
Hello. Kiss? Kiss mommy.
Now
It's mine.
it's mine.
It's mine.
It's mine.
Is Daddy?
No.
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 Is Daddy?
No. That is everywhere. เนี่ยดูคนนี้นะ เล่นแต่เกมอะ all the time.
Hello.
ถึงแล้วตอนนี้เราถึงที่ร้าน Sokyo นะคะ ร้าน Sokyo อยู่ที่คาสิโนเนาะ อันนี้คาสิโนซิดนีย์แต่ว่าดูไม่รู้หรอกดูจากด้านหลัง เวลาเรามาจอดรถที่ออสเตรเลียนะคะ เราต้องหยอดตู้เสียเงินนะ ต่อชั่วโมงมันก็ราวๆ100 บาทต่อชั่วโมงป่ะ let's go จะบอกว่า Sokyo อ่ะ เป็นร้านJapanese ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งค่อนข้างมีชื่อเสียงในซิดนีย์อร่อย ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสมาซิดนีย์นะคะ ลองมาทานดู ร้าน Japanese นะ เวลาเข้ามาเขาก็จะบอกว่าอิราชัยมาเซดังมาก และ staff ทุกคนก็จะตะโกนแบบลั่นเลย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย ถ่ายไม่ทัน Father's Day วันนี้ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่นะ บรรยากาศไม่ค่อยวุ่นวาย อันนี้เป็นร้านโปรดของคุณสาเดี๋ยวดูว่าเขาจะสั่งอะไรให้เราทานนะคะ
Happy birthday.
Happy Daddy Day.
Happy birthday. Happy birthday.
<laughs> Happy birthday. Happy Father's Day. Daddy ดื่มอะไร
ซัปโปโร
ซัปโปโร
อืม อร่อย
Good. อืม เป็นไง Good. อร่อยค่ะ อร่อยไหม
อีเลมอนเหรอ วากิว ไปกับ pumpkin puree คราวที่เราก็สั่ง อร่อยเหมือนเดิม เออ เดี๋ยวนี้ทำให้ลูก
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้ whiting เทมปุระ
อะไรนะเทมอะไรนะ
whiting
เทมปุระ
เทมปุระ whiting อ่ะ try good.
Good.
Try. Hot, hot, hot. ร้อนเหรอ
ขอหนึ่งชิ้น
ทั้งชิ้นเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่จะชิม จะบอกว่าอร่อยขนาดไหน อันนี้เรียกว่า tooth fish มันนุ่มแล้วมันก็soft อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ ต้องสั่งนะ tooth fish อยู่ใน main course นะคะโมจิไอศครีม
Strawberry milkshake.
Strawberry milkshake. อาวิน one dessert. ข้าวยังไม่หมดเลยนะคะ Is that good? Good. อ๋อยกนิ้วด้วยยกนิ้วอเล็กอเล็กอเล็ก Is that good? Is that good?
เดี๋ยว pretend pretend.
Good, good, good.
ทาดา มันคือ strawberry milkshake flavor. You want it?
Oh, this you crazy mother.
โอเค ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะจากร้านอาหารแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของคาสิโนอยู่จะพาไปดูว่าข้างล่างของคาสิโนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าข้างบนคาสิโนเราไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าเด็กเข้าไม่ได้นะคะ ข้างล่างมันก็จะมีพวกร้านอาหาร มีร้านเสื้อผ้า มีนู่นมีนั่นไหนอะไรว้าวซิว้าว
Wow, wow.
มา let's go.
ถึงร้านไอศครีมร้านโปรดของอาวินนะคะ แต่ว่าลายเยอะมาก
Now when you want ice cream? This?
มัน long line อ่ะ
No, it's okay. All the way.
Long line.
ตอนนี้เราอยู่ในลายของไอศครีม เราจะต่อนะคะ ไม่รู้อีกกี่นาทีเราถึงจะได้ทานนะคะ
100 million hours.
คิวยาวมากฮะ What flavor are you going to have?
Gone. Chocolate.
Chocolate. And what flavor I am going to have?
Strawberry.
<laughs>
So the one cup and one cone. Thank you.
Ice cream.
Yummy? Yummy ทำไง Good. โอเค ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ Olivia Sydney Channel ด้วยนะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย